สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้า สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้อง ทอง นะครับ ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆ โอ้จะได้กระทงที่ดาผลพ่อ ที่ดาผลมานะครับ ทีมงานของทีมงานกมลาไสย นะครับ งานแข่งเรือ งานแข่งเรือ งาน ลอยกระทง นะครับ มีสร้างมาครับบ่มี ของพี่น้องชาวอำเภอกมลาไสย เพราะการเป็นของจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเดียวครับ งานแข่งเรืองานลอยกระทงงานแห่เทียนครับพี่น้อง บ่มีอำเภอใดที่ที่พี่น้องชาวอำเภอกมลาไสย นะครับงานแห่เทียนมาก็เป็นงานแข่งเรือ แข่งเรือแล้วก็เป็นงานลอยกระทงครับ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องครับ กระทงพี่น้องกันลอยกระทงนะครับพี่น้องครับไล่ทุกข์ไล่โศก พี่น้อง
ก็เชิญให้กับศิลปินจากค่ายเพลงโอจ๋านะครับในเป็นลำดับต่อไปนะครับ ก็ในช่วงนี้พวกเราเป็นวงนะครับก็ขอ กราบขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับ
สวัสดีอีกรอบนะครับผม สวัสดีครับผม งานก่อนเล่าวันๆนะครับผมจากพี่ม่อนแค้นนะครับ
อาที่รพัฒน์ประภัสโรนะครับ กับเจ้า อาวาสนะครับวัด ปฐมเจสารามนะครับเจ้าคณะตำบลหลักเมืองเขตหนึ่งนะครับครับวันนี้เป็นไหนก็ยกยยีกานะครับให้ตั้ง คณะกรรมการนะครับได้มารับผิดชอบวันนี้นะครับครับเชิญพี่น้องเด้อครับวันนี้เข้มแข็งมากนะครับอันนี้ข้าผมนะครับก็อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับกับมาช่วยกันเนาะนะครับครับพี่น้องเด้อนะครับเรื่องผู้บุญพี่น้องนะครับเขาได้มาร่วมบุญร่วมทานกันนะครับครับ
มามา
ไม่จุดด้วยสิคะ สวยเลยนะ
<laughs>
นายกเทศมนตรีตำบลกมลาไสย ในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานประเพณีลอยกระทงในวันนี้ ประเพณีอันดีงาม และภูมิปัญญาท้องถิ่นของอำเภอกมลาไสย เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าว เทศบาลตำบลกมลาไสยจึงได้มีการจัดกิจกรรมในงานประเพณีลอยกระทง ดังนี้ การประกวดขบวนแห่กระทง การประกวดกระทง การประกวดนางนพมาศ การแสดงบนเวที
นะครับตัวแทนคุ้มวัดสะบัวตัวแทนคุ้มวัดเกศสมาคมครับตัวแทนคุ้มวัดน้ำจันทร์ตัวแทนคุ้มวัดปฐมเกศารามตัวแทนคุ้มวัดชัยมงคลตัวแทนคุ้มวัดโพนนสว่างตัวแทนคุ้มวัดอนุมามาแล้ว
อันผู้ใดที่มามาผู้เดียวนั่นนะผู้ใดจะได้พัดลม
คุ้มวัดไหนครับ
ผู้ใดจะได้กระติกน้ำร้อน
เกศสมาคมมาแล้วนะครับ
ค่ะตัวแทนจากวัดเกสมาคม
พอดีใส่แมสมองไม่เห็นหน้านะครับ
จากนะคะ
อีกสี่คุ้มวัดครับมาแล้วสี่ แล้วก็วัดโพนนสว่างครับอีกสองคุ้มวัดครับวัดป่าแพงศรีเมืองกับคุ้มวัดโพนนสว่างครับ สามารถที่จัดขบวนอย่างสวยงามมาร่วมขบวนแห่วันลอยกระทงในปีนี้นะครับ
อาจจะได้ต้มใจไฟฟ้านะครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งคุ้มวัด
วันนี้มันเป็นมันยี่สิบบาทวันนี้คือกับที่น้ำร้อนปลาหนึ่งนะครับ
วัดป่าแพงศรีเมืองครับขอตัวแทนด้วยครับ
ขอเป็นเชิญที่พวกเราทุกท่านนะครับ
วัดป่ามาหรือยังคะ วัดป่าแพงศรีเมือง ท่านอาจารย์นิยมเชิญไหมคะ เชิญเลยค่ะเดี๋ยวน้องแนะนำตัวเดี๋ยวเดินเดินโชว์ให้กับ ท่านผู้ชมได้ยนโฉมความงามของน้องนะคะหลังจากนั้นเราก็จะให้น้องเดินโชว์
เดินโชว์ หมายเลขหนึ่งนางสาวคณิษฐาพานสวัยชื่อเล่นน้องข้าวฟ่างอายุสิบเจ็ดปีน้ำหนักสี่สิบ ห้าสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรสัดส่วน หมายเลขสองนะคะนางสาวรวิภาโยหาสิทธิ์ค่ะชื่อเล่นน้องพลอยค่ะอายุสิบหกปี น้ำหนักนะคะสี่สิบหกกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรสัดส่วนยี่สิบ หมายเลขสามค่ะ นางสาวธมนวันพลยเรศ ชื่อเล่นน้องน้ำตาลนะคะ อายุ สิบเก้า ปี น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร สัดส่วนวิสลาภูมิชัยโชติชื่อเล่นน้องโฟโมส อายุ สิบแปด ปี น้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร สัดส่วน ยี่สิบแปด สามสิบหก สามสิบหก การศึกษากำลังศึกษาโรงเรียนอนุกูลนารี ความสามารถพิเศษนะคะรำบายสีสู่ขวัญค่ะ คติประจำใจค่ะ พรเนตร ชื่อเล่นน้องแมงปอ อายุ สิบเก้า ปี น้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบหก การศึกษากำลังศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ หมายเลขหกค่ะ นางสาวนันทพรโสรัตน์ ชื่อเล่นน้องมิ้วนะคะ อายุ สิบเก้า ปี น้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร สัดส่วน ยี่สิบแปด สามสิบสอง นะคะ การศึกษาจบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ นางสาวนายรัตน์วิเชียรซอย ชื่อเล่นน้องน้ำฟ้า อายุ สิบเก้า ปี น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบสี่ การศึกษากำลังศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์